ดูงาน FURAC
วันนี้เราพามาอยู่กันที่ GOLDEN TOWN SATHORN บอกเลยวันนี้ FURAC ได้โจทย์ใหญ่ เพราะวันนี้เรา built-in ไม่ใช่แค่ห้องเดียว แต่ทั้งหลังเลย บอกเลย แต่ละห้องแต่ละสไตล์จริงๆ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลย เรามาดูห้องแรกก่อนเลย ห้องนอนสุดเข้ม แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น สไตล์สีดำน้ำตาล โทนสวย ยิ่งแสงส่องบอกเลยว่า ดูดีสุดๆ แล้วมาพร้อมกับเอกลักษณ์ของเราที่เก็บของเยอะมาก ห้องแคบแค่ไหนก็เก็บของได้หมดบอกเลยว่าดีจริงๆ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนยังมีห้องอื่นอีก เดี๋ยวเราไปแวะดูเลย แต่ก่อนที่เราจะแวะไปห้องอื่น เรามาโซนหิ้งพระนิดนึงดีกว่า ที่นี่เขาก็ไม่ได้ธรรมดา บอกเลยตกแต่งลายหินอ่อนอย่างสวยงามไปะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงกันดีกว่า กับห้องนอนรวม โหบอกเลยว่าใหญ่มาก FURAC นี่ built-in ได้อย่างเนียนกริบกับโทนสีน้ำตาลที่บอกเลยว่าสวยมาก นอนก็สบาย อยู่ก็มีความสุข รวมถึงที่เก็บของไม่ว่าจะเป็นใต้เตียง และก็ตู้เสื้อผ้าด้วย บอกเลยว่าครบครันขนาดนี้มีที่ FURAC เท่านั้น
นอกจากนี้ใครมีเด็กต้องห้ามพลาดเลย กับเตียงลอยฟ้าจาก FURAC
เพราะห้องนี้เป็นห้องสำหรับเด็กโดยเฉพาะ ที่ข้างบนจะเป็นเตียงนอน และข้างล่างเป็นที่ทำงานของเราเด็กๆ
โดยโต๊ะทำงานนี้มีที่เก็บของเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตรงข้างโต๊ะ ใต้โต๊ะ หรือแม้กระทั่งใต้บันได ก็มีที่เก็บของให้สำหรับเด็กๆ โดยเฉพาะ
ดีไซน์ตามโจทย์ตรงตามสไตล์ใช้ได้หลากหลายต้อง FURAC เท่านั้น ใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยที่ FURAC ได้เลยนะครับทุกคน